ใครที่ทำคลิปวิดีโอไม่เก่ง TikTok Shop เขามีนะคะโปรแกรมพิเศษทำคลิปวิดีโอให้กับคนที่ทำวิดีโอไม่เก่งค่ะ ไปดูกันค่ะ
ไปที่หน้าโปรไฟล์ค่ะ มาที่เจ้าขนมชั้นอันวิเศษของเราไปที่เครื่องมือผู้สร้าง แล้วก็เปิดโปรแกรมสร้างวิดีโอกดขึ้นมาหนึ่งครั้งค่ะ แล้วก็เลือกหนึ่งสินค้าที่เราจะทำนะคะอ่าสมมติว่าก็ปูเลือกตัวนี้นะคะ cleansing อ่ะกดไปจ้า เสร็จแล้วนะคะเขาจะมีคำให้เลือกนะคะ อันนี้เราก็เลือกตัวเลือกไปว่าเราจะเลือกอ่ากัมพูค่ะเลือกจะส่งฟรีเก็บเงินปลายทางอ่าอ่าโอเค เลือกประมาณนี้นะคะ อันนี้เราก็จะสามารถเขียนได้ อันนี้เป็นข้อมูลอัตโนมัติที่TikTok เขียนให้นะคะ กดสร้างวิดีโอแบบด้วยกันเลยอ่ะ นี่เห็นไหมทุกคนสวยๆทั้งนั้นเลยอ่ะ เลิศ เห็นไหม เขาน่ารัก TikTok Shop อ่ะ อืม อ่ะ ไป แล้วก็กดโพสต์นะ เลือกอันที่เราชอบแล้วก็กดโพสต์ได้เลย